นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมคณะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีในช่วงครม.สัญจรจังหวัดเพชรบุรีระหว่างวันที่ 13-14 พฤษภาคม 2567 ซึ่งในการเยี่ยมชมครั้งนี้มีโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานโยบายเชิงรุกมะนาวผงร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์โดยโรงงานผลิตมะนาวผงมาตรฐานภายใต้โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาภายในบูธกิจกรรมน้ำชงและเครื่องจิ้มที่มีส่วนผสมของมะนาวผงได้แก่น้ำผึ้งมะนาวผงน้ำมะนาวผงน้ำจิ้มแจ่วมะนาวผงราดบนหมูย่างเมืองเพชร เมนูขึ้นชื่อของเมืองเพชรบุรี โดยมะนาวผง1ซองบรรจุ90 กรัมทำจากมะนาวแท้เทียบเท่ามะนาว200 ลูกใช้ปริมาณนิดเดียวก็เปรี้ยวแล้วใช้งานง่ายแค่ละลายน้ำสามารถหาซื้อได้ที่ร้านธงฟ้าโมบายธงฟ้าทั่วประเทศเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลช่วยเหลือทั้งเกษตรกรและผู้บริโภคในช่วงมะนาวราคาสูงตามฤดูกาลตามนโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส